เจอกันยามเย็นพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศท้องทุ่งนา วันนี้วันที่ 24 ยามเย็นๆ นะเนาะ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มาเลาะไฮ่เลาะนา มาเลาะเบิ่งไอ้ป่ายางต้นยางพร้อมแหน่ ไอ้ที่ผมไอ้ปรับนา ปรับนาปลูกยาง เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นนาโนนพี่น้อง นาโนน นาดินทราย คือปลูกข้าวก็ไม่ได้ <laughs> ก็เลยดันปรับที่เฮ็ดยาง ปลูกยางซะ ก็มาเลาะเบิ่งพี่น้อง เป็นแนวใดเนาะพี่น้อง กรมอุตุเพิ่นบอกว่าฝนสิตกหนักตกแฮง <laughs> ตั้งแต่วันที่ 23 ว่าซั่น ไปตกแฮงอยู่พี่น้อง แต่ตกแฮงทางอื่น ทางมุกดาหารนี่ไม่มีฝนสักเม็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ครึ้มพี่น้อง ครึ้ม ครึ้มทั้งวัน ครึ้มเบิดมื้อ แต่ว่าบ่มีฝน โอ้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องดีคือกัน เพราะว่าเมื่อวานผมก็หว่านข้าว เมื่อวานหว่านข้าวได้หนึ่งแดด กับวันนี้อีกเป็นสองแดด ถ้าพรุ่งนี้ไม่ตกอีกก็เท่ากับว่าเป็นสามแดด พอดีพี่น้อง พอดี ได้ตากหญ้า เพราะว่าก็คือการหว่านข้าวแห้ง คือถ้าหว่านได้จังหวะ หว่านได้จังหวะ หว่านได้ช่วงเวลา หว่านได้ถูกช่วงเวลา ดินหมาดๆ ดินหมาดๆ ดินไม่แฉะจนเกินไปนี่ ข้าวมันจะงอกดี สำคัญก็คือมันจะไม่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง เหมือนแปลงนี้ที่เขาทำการหว่านใหม่พี่น้อง เขาเฮ็ดหว่านใหม่ เพราะว่ามันบ่ค่อยออก เขาก็เลยหว่านใหม่นี่ เห็นไหมนี่ เวลามันงอกขึ้นมานี่ มันจะไม่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง เห็นบ่ มันสิบ่ค่อยมีหญ้าขึ้นมา เห็นบ่ อันนี้กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นนี่พอดีพี่น้อง อันนี้พอดีนะ ผมว่าไม่ถี่ไม่ห่างจนเกินไป เห็นบ่ เพราะฉะนั้นพี่น้อง การหว่านข้าวนี่ ผมสิย้ำกับ FC เสมอว่า หว่านข้าว พยายามหว่านให้ถูกช่วงเวลา ดินต้องหมาดๆ ผมจะบอกแบบนี้เสมอ เพื่ออะไร เพื่อให้มันง่ายพี่น้อง ให้มันง่ายต่อการควบคุมวัชพืช แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ เราจะหว่านข้าวเนี่ย คือเฮาหว่านแล้วเฮาก็ คือเขาเรียกว่ายังไง คือการทำนาในปัจจุบันนี้เนี่ย เราไม่ได้มาวิ่งมาดูอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นหรอก คือหว่านแล้วก็ทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา เขาเรียกว่าไง คือทำน้อย ทำน้อย แต่ว่าทำน้อยได้เยอะอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็คือปีหนึ่งทำนาแค่ 3 4 5 วัน วันหนึ่งก็คือ มาไถฮุด วันที่สองก็คือ มาหว่านข้าว วันที่สามก็คือมาใส่ปุ๋ย วันที่สี่ก็คือ มาเก็บเกี่ยววันที่ห้าก็คือตากข้าวขนข้าวขึ้นเล้าเห็นบ่ปีหนึ่งเนี่ยมันคือถ้าเราจัดการดีๆปรับนาให้ดีๆหว่านข้าวให้ดีๆแปลงนาเสมอดีๆน้ำไม่รั่วนาเรียบเสมอหว่านถูกช่วงจังหวะ มันเป็นการเขาเรียกว่าไงมันเป็นการช่วย ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพี่น้อง นี่เห็นไหม ไม่ถี่ไม่ห่างพี่น้องไม่ถี่ไม่ห่างเห็นบ่ ขึ้นแบบ ผมว่าพอดีนะประมาณเนี้ยเนี่ยพอดีนี่เห็นบ่ ประมาณนี้พอดีนะ อันนี้คือมันกำลังเริ่มงอกพี่น้องกำลังเริ่มงอก ข้าวก็ อาจจะ ยังไม่หนาเท่าไหร่แต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วประมาณนี้นะมันพอดีพี่น้องพอดี นี่แหละก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างพี่น้องเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับไอ้ FC เกษตรกรชาวนามือใหม่ ผมก็ย้ำเสมอแหละว่าหว่านข้าวเนี่ย หว่านข้าวหว่านให้พยายามหว่านให้ถูกช่วงเวลาพี่น้อง หว่านให้ถูกช่วงเวลาสำคัญการเตรียมแป้งเนี่ย การเตรียมแปลงการเริ่มต้นนะผมจะย้ำจะเน้น บอกกับ เกษตรกรเสมอสำหรับชาวนาเฮา เนื่องด้วยอะไรล่ะคือเนื่องด้วยมันคือต้นทุนพี่น้องมันคือต้นทุน เพราะฉะนั้นอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะมันคือต้นทุนเพราะฉะนั้น เราจะลดต้นทุนยังไงเฮาเสียแนวไหนให้มันเขาเรียกว่าอะไรทำน้อยๆแต่ได้เยอะๆคือกันกับการกำจัดวัชพืชเหมือนกันกับการกำจัดวัชพืชเนี่ย ก็มี FC บางคนก็ คอมเมนต์มาถาม บอกว่าสรุปแล้วนี่จะให้กำจัดตอนที่ข้าวมันยังเล็ก แบบนี้ หรือว่า จะให้รอกำจัดหรือว่าตัดข้าวทีเดียวในช่วง ปลายเดือนกรกฎาคมหรือว่าต้นสิงหาเพิ่นว่าเอาให้แน่ๆเพิ่นว่า เอาจังซี่พี่น้อง ถ้าพี่น้องขยันนะถ้าใครอยากจะกำจัดหญ้าช่วงนี้ ก็ลงไปถอนพี่น้องก็ลงไปถอนก็กำจัดได้ทุกช่วงเวลานั่นแหละพี่น้องแต่ที่ผมแนะนำคือการกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชนะ มันเป็นทีละสเต็ปไงพี่น้องมันเป็นทีละสเต็ปเหมือนช่วงเนี้ย ถามว่า ถ้าสมมุติว่ามันหญ้ารกแบบเนี้ย แต่ว่าเขามันมีอยู่ มันก็ไม่ได้รกจนท่วมหญ้าหรือว่า คือ ข้าวมันไม่ได้บางอย่างจนเกินไปนะ คือถามว่าเราจะต้อง ทำให้มันเหนื่อยไหมล่ะ หรือว่าจะรอทำทีเดียว มันอยู่ที่ความขยันพี่น้องมันอยู่ที่ความขยันถ้าคุณขยันคุณก็ลงไปกำจัดเลยก็ลงไปถอน แต่ว่า มันก็ต้องแลกมาด้วยแรงงานแล้วก็ต้นทุนของคุณแต่ถ้า เจ้าเริ่มต้นหว่านข้าวให้มันเกือบๆจะถี่ แล้วก็ถึงมันจะมีหญ้า เฮาก็อย่าเพิ่งกำจัด เพราะว่าหยัง มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เราก็ปล่อยก่อน รอกำจัดทีเดียวช่วงไอ้ปลายเดือนกรกฎา หรือว่าต้นสิงหา แบบนั้นก็ได้พี่น้อง แบบนั้นก็ได้ มันทำได้หมดพี่น้อง ผมไม่ได้จำกัดว่าต้องทำเดี๋ยวนี้ ต้องทำตอนนั้นตอนนี้ แต่คือมันเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง ผมก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเชื่อผม ให้คิดแยกแยะวิเคราะห์ คือกันกับก็มี FC บางคนนั่นแหละบอกว่า โอ้ย ผมไม่ตัดหรอกข้าวนะ ผมฉีดยาคุมหญ้าตั้งแต่ทีแรกเอา ทำแบบนั้นก็ได้ไงพี่น้อง เฮ็ดแบบนั้นก็ได้ไง แต่ที่ผมบอกว่าตัดใบข้าวนี่คือมันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แนวทางของการกำจัดวัชพืช กำจัดหญ้าในนาข้าว อันนี้ก็ผมก็เคยบอกไว้แล้วแหละ ผมก็ทำคลิปมาก็หลายคลิปพี่น้อง ว่าตัดใบข้าวเนี่ย มัน ณ จะปัจจุบันเนี่ยนะ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะพี่น้อง ดีที่สุด ณ ปัจจุบันนี้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าผมก็ทำมาแล้วพี่น้อง ผมเฮ็ดมาแล้ว หลายปี ไอ้เรื่องตัดใบข้าวเนี่ย มันได้ผลไงพี่น้อง คืออย่างสมมุติว่าเราฉีดยาคุมหญ้า หรือว่าลงไปถอนแบบนี้เนี่ย มันเขาเรียกว่าไง คือมันกำจัดได้ไม่เยอะพี่น้อง มันกำจัดได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเรารอกำจัดหญ้าในช่วงที่น้ำมันมาเนี่ย ที่น้ำมันมาในช่วงปลายกรกฎาหรือว่าต้นสิงหาเนี่ย สมมุติว่าน้ำมันมาใช่ไหม เฮาตัดข้าว ข้าวเราก็แก่แล้วด้วยเนี่ย เราตัดทั้งข้าว ตัดทั้งหญ้า หว่านปุ๋ยเนี่ย แล้วก็ขังน้ำใส่เนี่ย คือมันกำจัดได้ดีมากพี่น้อง ผมว่า 95% น่ะกำจัดวัชพืชได้เนี่ย ผมก็เลยแนะนำพี่น้อง แนะนำเพื่อเป็นแนวทาง ส่วนใครที่เห็นด้วย หรือว่าไม่เห็นด้วยกะ ผมก็ไม่ไปสามารถบังคับได้หรอกเนาะ อันนี้คือพูดเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางในการกำจัดวัชพืช เพราะว่าหลายคน หรือว่าบางคนก็อาจจะยังไม่เคย อาจสิยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดนา เพราะฉะนั้นก็สำหรับคนที่เคยทำนาแล้ว มีเทคนิคดีๆแล้วก็แบ่งปันความรู้กันพี่น้อง ก็คอมเมนต์มาแนะนำได้พี่น้อง คือว่าล่ะ ผมสิบอกเสมอว่าการทำนาน่ะ มันไม่มีหลักตายตัว มันไม่มีผิด มันไม่มีถูก เฮ็ดนาน่ะ มันคือทำไมถึงไม่มีผิด มันไม่มีถูก ก็มันทำได้หลากหลายรูปแบบ แม่นบ่ มันยืดหยุ่นได้ ไม่ว่าจะนา ตม นาหว่าน นาดำ ถามว่าทำนาดำผิดไหม ทำนาดำก็ไม่ผิดเนี่ย ทำนาตมก็ไม่ผิด ทำนาหว่านให้นาแห้ง ข้าวแห้งก็ไม่ผิด ทำนาหยอดมันก็ไม่ผิดดอก แม่นบ่ มันทำได้หลากหลายรูปแบบ แต่ทีเนี้ย บทสรุปแล้วนะ มันอยู่ที่ว่า ลงทุน เงินที่เราลงทุนไปเนี่ย แต่ละปีแต่ละปีเนี่ย มันได้คืนมาไหม แม่นบ่ คืออย่างที่ผมบอก FC ไปนั่นแหละ บอกว่า โอ้ย ทำนานี่ มันขาดทุน ก็ยังมีคนมาแย้งว่า โอ้ย ผมทำนาผมไม่เคยขาดทุน นั่น เห็นบ่ คือมันแต่ละคนมันก็มีประสบการณ์ แล้วก็แนวทางการทำนาก็บ่คือกัน คืออย่างที่ผมแนะนำไปเนี่ย ภาคอีสานเรา คือมันไม่สามารถควบคุมน้ำได้ มันไม่สามารถที่จะเอาน้ำเข้ามาหล่อได้ในช่วง 30 วันแรกเนี่ย หลังจากหว่านข้าวนาตมเนี่ย มันเลยทำให้หญ้ามันเกิดขึ้นเยอะ ผมก็เลยบอกว่า นาตมมันไม่เหมาะกับภาคอีสานที่ไม่มีชลประทาน ควบคุมน้ำไม่ได้ เห็นบ่ แต่ถามว่าแถวบริเวณไหนหรือว่าจังหวัดไหนที่เขามีน้ำ หรือว่ามีคลอง มีชลประทาน ที่สามารถดูดน้ำเข้ามาใส่นาเขาได้ หลังจาก 30 วัน หลังจากที่ข้าวงอกแล้ว นาตมเนี่ย แบบนั้นมันก็เป็นเรื่องดี มันก็ทำได้แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน เขาเรียกว่าไง คือมันไม่มีถูก มันไม่มีผิด มันอยู่ที่พื้นที่พี่น้อง แต่ที่ผมเสนอไปก็คือ เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางว่าทำแบบนี้ ในพื้นที่แบบนี้ แล้วมันสิได้แบบนี้นะ คือจั่งแบบเนี้ย ผมบอกว่าอย่าหว่านห่างนะ เพราะว่าถ้าหว่านห่างนี่ หญ้ามันสิหลายนี่ เห็นบ่ หญ้ามันจะเยอะ เห็นบ่ ก็คือก็นำเสนอไปแบบนี้ไงพี่น้อง แล้วอีกอย่างด้วยเนี่ย คือมันประสบการณ์ที่ผมเห็นมากอะ สำหรับนาหว่านข้าวแห้งนี่ หว่านห่างมันไม่ค่อยได้ดอกพี่น้อง หว่านห่างนี่มัน เขาเรียกว่าไง คือส่วนมากนะ หญ้ามันสิเอาไปกินหมดพี่น้อง หญ้ามันจะขึ้นหงำ แล้วไอ้สำคัญนี่แหละ ไอ้คำว่าแตกกอนี่นะ ผมละซังซังไอ้ที่บอกว่าแตกกอนี่ <laughs> เพราะว่าหยัง มันเขาเรียกว่า มันไม่มีทางหรอกพี่น้อง ด้วยหน้างานในปัจจุบันนี้ที่จะบอกว่าหว่านห่างๆแล้วมันสิแตกกอนี่ ผมละซังซังเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร คือคุณต้องปราณีตจริงๆ ดินคุณต้องดีจริงๆอ่ะ เจ้าต้องใส่ขี้งัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ ปรับปรุงดินจริงๆน่ะ มันถึงจะแตกกอน่ะ แต่ถามว่าแบบนี้มันจะแตกไหม อย่างมากก็แค่เนี้ย แค่สามสี่ต้นแค่นั้นแหละแตกน่ะ แม่นบ่ มันไม่มีทางที่จะกอใหญ่เท่าถังสีดอก มันไม่เหมือนไอ้วิชาการที่เขาพูดเด้ วิชาการที่เขาพูด โอ้ย เมล็ดข้าวหนึ่งเมล็ด สามารถ ได้ทำ เขาเรียกว่าแตกกอได้เท่าคุถังสีนะ เห็นบ่ คืออันนั้นมันคือวิชาการพี่น้อง เราจะไปมองในมุมนั้น มันกับหน้างานความเป็นจริงเนี่ยมัน โอ้ย ผมว่ายากพี่น้อง ยากอยู่ เพราะฉะนั้นนะผมจะย้ำกับคนที่ทำข้าวนาปี หรือว่านาหว่านข้าวแห้งนี่ ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย คือลืมเรื่องแตกกอไปได้เลย บ่ต้องไปหวังว่ามันสิแตกกอดอกพี่น้อง มันยากพี่น้อง โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง บรรยากาศท้องทุ่งนา ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนไม่ตก เขาบอกว่าฝนสิตกหนัก พายุจะเข้า 23 24 25 26 27 เป็นไดพี่น้อง ดินขาวอากลาก แห้งแล้ง โอเคครับผม